สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ออกมาดูรถนะครับ นี่ฮะไม่ใช่รถสาลี่พ่วงนี้นะครับ ไม่ใช่ล้อน้ำนะครับนะฮะ รถคันนี้ครับ NKR ครับ NKR 110ครับ นี่ฮะ เขาไปลองรถนะครับ ลองรถ <laughs> นี่ฮะ โอ้รถ ทาสีใหม่ครับ เอาสีมาทานะครับข้างล่าง โอ้ดังก๊ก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  น่าจะกากบาทหลวมมั้งครับเนี่ย หน้ากากบาทน่าจะหลวมนะครับก๊กก๊กก๊กแบบนี้นะ เวลาเราถอยหลังหรือออกตัวนะครับ NKR ครับ กระบะ ยาวประมาณ4 เมตร 20ตัวนี้ ข้อก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มาครับมา เขาไปลองรถครับเมื่อเช้านี้ เลยจะถอยขึ้นนะครับ เสียงเครื่องก็เงียบดีครับ นะฮะ กากบาทเสียงโก๊ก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 นะครับ โอ้รถเยอะยังยิงบ้านเนี่ย นะฮะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ ภาษีเพิ่งต่อมานะครับภาษีเดี๋ยวมาดูหน้าเล่มอีกทีนึง
เขาได้กับขับก็
ครับผม ไฟเบรกออกนะครับ นายเปิดไฟหน้ามึงเด้อ ไฟสูงไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวออกครับ
โอ้ยมีแต่สีไปเนาะ
ไฟสูงออกวะ ไฟสูงออกข้างนึงนะครับข้างหนึ่งไม่ออกข้างซ้ายไม่ออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวจอดให้มันนิ่งๆแล้วยกหัวขึ้นดิ ทาสี ไม่ได้ พ่นสีนะครับเอาแปรงมาทาเลยครับเนี่ยรุ่นนี้ กระบะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับกระบะ ก็พอได้ครับ ยาง750ขอบ16ครับ เนี่ยฮะ เฟืองท้าย5น็อต เข้าข้าง6รูครับ แหนบก็เสริมหนาดีครับ แหนบช่วยมีไม่กี่ตัวนะครับ ดูฝาท้ายครับ ก็ภายในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ภายในกระบะนะครับเป็น ไม้มันเหมือนไม่ได้ใช้งานนะครับเป็นดอกๆยังไงไม่รู้ เครื่องก็โอเคครับ นะฮะขอยกหัวแล้ว ค่อยมาดูคัสซีอีกทีหนึ่งคัสซีทำไมทา ไว้แบบนี้แล้ว เกียร์ก็ทานะครับ ทาหมดเลย หัวก็มีปะมาแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดดิ จะพุ่งไหมล่ะ เอาคู่มือมาเปิดเลย โอ้เครื่องเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็น 4BE นี่ฮะ ซื้อของเซียงกงนอกมาเลย หัวก็โอเคครับยกง่ายปะนักมาไหน กระจกแตกข้างหลัง หัวก็มีผุนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ NKR ครับ ฮะหูช้างมีหูช้างด้วย สตาร์ทดู ติดเกียร์ปะ ฮะ สตาร์ทเลย คอนขอบ ตัวนี้ยังเป็นธรรมดาอยู่ครับไม่มี power นะ เป็นพวงมาลัยธรรมดา โอ้น้ำดันเลย ปกติครับเครื่องพวกนี้ มันจะดันออกมา ประมาณนี้ครับเครื่องพวกนี้แล้วก็จะอยู่ตัวเลยเครื่องพวกนี้ พอละ ดับเลยนะ ห้างแท้ครับอันนี้เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นอะไร ปีไหนฮะ เป็นรถปีไหน ครับคุณแจ๊ โอ้มีกระเป๋าดับอยู่ มีกระเป๋าดับด้วยนะครับ หมายเลข4แจ้งเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยนะครับคันนี้ ปั๊มแถว นะฮะ เกียร์สั้นนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่าเป็นรถปีไหนนะครับ 34รถปี34นะครับ ทะเบียนเต็มนะครับ เดี๋ยวก็ ถังน้ำมันก็บุ้มหน่อยนะครับเดี๋ยวผมดูเพลากลางนะมัน เนี่ยฮะ เนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยฮะ ฟันตรงนี้มันหลวมนะครับมันเลยกอกกอกกอกนะฮะ มาคุยแล้วครับ มาคุยราคากันว่ามัน ราคาจะได้เท่าไหร่นะครับคันนี้